นักข่าวมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู เอาล่ะข่าวนี้ต้องมีวิจารณญาณอย่างสูงนะคะ ทุกคนก็จากที่มีเพจดังนะคะ บอกว่า เอ้ย มีคู่รักหนึ่งที่แบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แบบผู้ชายแอบซ่อนกิ๊กรวมประมาณนี้นะเสร็จปุ๊บตอนแรกเนี่ยหลายคนนะคะ พุ่งเป้าไปที่คู่ป๊อกมากกี้ค่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องสาวของมากกี้นะคะ ก็ออกมาเฮ้ยมันไม่ใช่คู่นี้แน่นอนคู่นี้เนี่ยหวานเยิ้มหยดย้อยจนแบบบางทีน่ารำคาญอ่ะดังก็ออกมาเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะคะไม่ใช่คู่นั้น แล้วก็มีการใบ้เพิ่มเติมค่ะว่าฝ่ายชายเนี่ยชอบไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ#หนาวแสงนีออนเสร็จปุ๊บชาวเน็ตได้มีการประมวลผลแล้วก็เฮ้ยคู่แบบ คือเป็นคู่นี้หรือเปล่า คือมีการตั้งสันนิษฐานนะ ก็คือเป็นคู่ของแม่ชมกับพ่อน็อตนะคะ เป็นการสันนิษฐานก่อนนะทุกคนอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ไม่ได้มีการกล่าวหาหรือใดๆนะคะ ทุกคน คือเหมือนแบบว่า เอ้ยเงินมันหนาวแสงนีออนอะนึกออกไหม เพราะว่าพ่อน็อตก็แบบว่าก็คือเป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับหลอดไฟอะไรอย่างนี้ ซึ่งบุคคลที่มีประเด็นอยู่นะคะ ก็คือเป็นน้องคนนี้ค่ะ ซึ่งน้องนะคะก็เป็นนักแสดงของช่องหนึ่งค่ะชาวเน็ตบางคนนะคะ ให้ฉายาว่าเป็นฝาแฝดคิมเบอร์รี่ค่ะ ณตอนนี้ล่าสุดนะคะ แอปลงรูปของทั้งคู่ทั้งพ่อน็อตทั้งน้องนะคะ ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยในแอปลงรูปของทั้งคู่นะคะ ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นการอัปเดตชีวิตประจำวันของทั้งคู่เลย อย่างน้องนะคะ ก็มีการอัปเดตว่าไปเรียนทำขนมค่ะส่วนพ่อน็อตนะคะ ก็ได้มีการแชร์ธุรกิจของสายฟ้าพายุค่ะ ก็คือเป็นเสื้อผ้าเนาะคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าไม่ได้มีการฟันธงว่าจะเป็นทั้งคู่ หรือว่าเป็นน้องคนนี้ที่ไปเป็นแบบกิ๊กหรืออะไร คือเป็นการสันนิษฐานจากเพจใบ้เนาะมุกก็เลยมาอัปเดตสิ่งที่เป็นกระแสนะคะ แต่ยังไม่ได้มีการฟันธงแต่อย่างใดค่ะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ